3 นีฟายบทที่ 9 ในความมืดสุรเสียงของพระคริสต์ประกาศถึงความพินาศของผู้คนและเมืองเป็นอันมากเพราะความชั่วร้ายของพวกเขา พระองค์ทรงประกาศถึงความเป็นพระเจ้าของพระองค์ด้วย ทรงประกาศว่ากฎของโมเสสสมบูรณ์แล้ว และทรงเชื้อเชิญมนุษย์มาสู่พระองค์ และรับการช่วยให้รอด ประมาณคริสต์ศักราช 34และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ มีเสียงได้ยินกันในบรรดาผู้อยู่อาศัยทั้งปวงของแผ่นดินโลก ทั่วผืนแผ่นดินนี้ โดยร้องว่า วิบัติ วิบัติ วิบัติแก่คนพวกนี้ วิบัติแก่ผู้อยู่อาศัยของทั้งแผ่นดินโลก เว้นแต่พวกเขาจะกลับใจ เพราะมารหัวเราะ และเหล่าเทพของเขาชื่นชมยินดี เพราะบุตรและธิดาผู้งดงามแห่งผู้คนของเราถูกสังหารและเป็นเพราะความชั่วช้าสามานและความน่าชิงชังของพวกเขาที่พวกเขาล้มตาย ดูเถิด เราเผาเซราเฮมลา เมืองที่ยิ่งใหญ่นั้นด้วยไฟ และผู้อยู่อาศัยในนั้น และดูเถิด เราให้โมโรนายเมืองยิ่งใหญ่นั้น จมในห้วงลึกของทะเล และผู้อยู่อาศัยในนั้นจมน้ำตาย และดูเถิด เรากลบโมโรนายฮา เมืองยิ่งใหญ่นั้นด้วยดินและผู้อยู่อาศัยในนั้น เพื่อซ่อนความชั่วช้าสามานของพวกเขา และความน่าชิงชังของพวกเขา ให้พ้นจากหน้าเรา เพื่อเลือดของศาสดาพยากรณ์และวิสุทธิชน จะไม่ขึ้นมาหาเราเพื่อฟ้องพวกเขาอีกต่อไป และดูเถิด เราทำให้เมืองแห่งกิลแกลจม และผู้อยู่อาศัยในนั้นถูกฝังอยู่ในห้วงลึกของแผ่นดินโลก แท้จริงแล้ว และเมืองแห่งโอไนฮาและผู้อยู่อาศัยในนั้น และเมืองแห่งโมคัม และผู้อยู่อาศัยในนั้น และเมืองแห่งเยรูซาเล็ม และผู้อยู่อาศัยในนั้น และเราให้น้ำขึ้นมาแทนที่ เพื่อซ่อนความชั่วร้าย และความน่าชิงชังของพวกเขา ให้พ้นจากหน้าเรา เพื่อเลือดของศาสดาพยากรณ์และวิสุทธิชน จะไม่ขึ้นมาหาเรา เพื่อฟ้องพวกเขาอีกต่อไป และดูเถิดเมืองแห่งแกดิแอนได และเมืองแห่งแกดิออมนา และเมืองแห่งเจคอบ และเมืองแห่งกิมกิมโน ทั้งหมดนี้เราทำให้จม และทำให้เนินเขาและหุบเขามาอยู่ณสถานที่นั้น และเราฝังผู้อยู่อาศัยในนั้นไว้ในห้วงลึกของแผ่นดินโลก เพื่อซ่อนความชั่วร้ายและความน่าชิงชังของพวกเขาให้พ้นจากหน้าเรา เพื่อเลือดของศาสดาพยากรณ์และวิสุทธิชนจะไม่ขึ้นมาหาเราเพื่อฟ้องพวกเขาอีกต่อไป และดูเถิดเจโคบูกัดเมืองยิ่งใหญ่นั้น ซึ่งเป็นที่อาศัยของผู้คนของกษัตริย์เจคอบ เราทำให้ไหม้ด้วยไฟ เพราะบาปของพวกเขาและความชั่วร้ายของพวกเขา ซึ่งเกินกว่าความชั่วร้ายทั้งหมดของทั้งแผ่นดินโลก เพราะฆาตกรรมลับกับการมั่วสุมลับของพวกเขา เพราะพวกเขานั่นเองที่ได้ทำลายความสงบสุขของผู้คนของเรา และการปกครองแผ่นดิน ฉะนั้นเราทำให้พวกเขาถูกเผาไหม้ เพื่อทำลายพวกเขาให้พ้นจากหน้าเรา เพื่อเลือดของศาสดาพยากรณ์และวิสุทธิชนจะไม่ขึ้นมาหาเราเพื่อฟ้องพวกเขาอีกต่อไป และดูเถิดเมืองแห่งเลมัน และเมืองแห่งจอร์จ และเมืองแห่งแกด และเมืองคิชคูเมน และผู้อยู่อาศัยในนั้น เราทำให้ไหม้ด้วยไฟ เพราะความชั่วร้ายของพวกเขาในการขับไล่ศาสดาพยากรณ์ และขว้างปาก้อนหินแก่คนเหล่านั้น ซึ่งเราส่งไปเพื่อประกาศแก่พวกเขา เกี่ยวกับความชั่วร้ายของพวกเขา และความน่าชิงชังของพวกเขา และเพราะพวกเขาขับคนเหล่านั้นทั้งหมดไป จนไม่มีคนชอบธรรมเลยในบรรดาพวกเขา เราจึงส่งไฟลงไปทำลายพวกเขา เพื่อซ่อนความชั่วร้ายและความน่าชิงชังของพวกเขาให้พ้นจากหน้าเรา เพื่อเลือดของศาสดาพยากรณ์และวิสุทธิชนที่เราส่งไปในบรรดาพวกเขา จะไม่ร้องจากพื้นดินขึ้นมาถึงเราเพื่อฟ้องพวกเขา และเราให้ความพินาศมหันต์หลายอย่างเกิดแก่แผ่นดินนี้ และแก่คนเหล่านี้ เพราะความชั่วร้ายของพวกเขา และความน่าชิงชังของพวกเขา โอ้พวกเจ้าทั้งหมดที่ได้รับการละเว้น เพราะเจ้าชอบธรรมกว่าพวกเขา บัดนี้เจ้าจะไม่หันกลับมาหาเรา และกลับใจจากบาปของเจ้า และได้รับการเปลี่ยนใจเลื่อมใสหรือ เพื่อเราจะรักษาเจ้า แท้จริงแล้วตามจริงแล้ว เรากล่าวแก่เจ้าว่า หากเจ้ามาหาเรา เจ้าจะมีชีวิตนิรันดร์ ดูเถิดแขนแห่งความเมตตาของเรายื่นมายังเจ้า และผู้ใดก็ตามที่จะมา ผู้นั้นเราจะรับ และคนที่มาหาเราจะเป็นสุข ดูเถิดเราคือพระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระผู้เป็นเจ้า เราสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก และสิ่งทั้งปวงที่อยู่ในนั้น เราอยู่กับพระบิดานับจากการเริ่มต้น เราอยู่ในพระบิดา และพระบิดาในเรา และในเราพระบิดาทรงแผ่รัศมีภาพพระนามของพระองค์ เรามาหาคนของเรา และคนของเราหารับเราไม่ และพระคัมภีร์เกี่ยวกับการมาของเราจึงเกิดสัมฤทธิผล และมากเท่าที่รับเรา เราให้แก่พวกเขา เพื่อมาเป็นบุตรของพระผู้เป็นเจ้า และแม้เช่นนั้น เราจะให้แก่มากเท่าที่เชื่อในนามของเรา เพราะดูเถิดการไถ่มาโดยเรา และในเรากฎของโมเสสจึงสมบูรณ์ เราเป็นแสงสว่างและชีวิตของโลก เราเป็นอัลฟาและโอเมกา ปฐมและอวสาน และเจ้าจะไม่ถวายเครื่องบูชาด้วยการหลั่งเลือดอีกต่อไป แท้จริงแล้ว เครื่องพลีบูชาของเจ้า และเครื่องเผาบูชาของเจ้าจะยกเลิกไป เพราะเราจะไม่รับเครื่องพลีบูชาของเจ้า และเครื่องเผาบูชาของเจ้า และเจ้าจะถวายใจที่ชอกช้ำและวิญญาณที่สำนึกผิดแก่เรา เป็นเครื่องพลีบูชา และผู้ใดที่มาหาเราด้วยใจที่ชอกช้ำและวิญญาณที่สำนึกผิด เราจะให้บัพติศมาเขาด้วยไฟ และด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ แม้ดังที่ชาวเลมันได้รับบัพติศมาด้วยไฟ และด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะศรัทธาของพวกเขาที่มีต่อเราในเวลาที่พวกเขาเปลี่ยนใจเลื่อมใส และพวกเขาหารู้ไม่ ดูเถิดเรามายังโลก เพื่อนำการไถ่มายังโลก เพื่อช่วยให้โลกรอดจากบาป ฉะนั้นผู้ใดที่กลับใจและมาหาเราดังเด็กเล็กๆ เราจะรับเขา เพราะสำหรับคนเช่นนั้น คืออาณาจักรของพระผู้เป็นเจ้า ดูเถิด เพื่อคนเช่นนั้น เราจึงสละชีวิตของเรา และมีชีวิตขึ้นมาอีก ฉะนั้นจงกลับใจ และมาหาเราเถิดเจ้าทั้งหลายสุดแดนแผ่นดินโลก และได้รับการช่วยให้รอด